บรรยากาศสวดมนต์ยกชั้นได้บุญยกทีม ระดับประถมศึกษาป สี่ ถึงป หก นะครับ ขณะนี้รู้สึกเสียงจะดังชัดเจน เนื่องในกิจกรรมวันมาฆบูชา ทางโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมทางพระพุทธศาสนา นะครับ มีการ ประกวดสวดมนต์ยกชั้นได้บุญยกทีมคือสวดทั้งห้องเลยนะครับ ปกติก็จะมีนักเรียน เยอะกว่านี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดบางบ้านก็มี การเสี่ยงก็ ให้หยุดเสียก่อนนะครับเพื่อกักตัวดูแล ตัวเองซะก่อน นี่ก็เป็นคณะกรรมการ นี่ก็ทีมที่จะสวดต่อไปนะครับ ทีมที่จะสวดต่อไป กำลังนั่งรอ อันนี้ก็เป็นทีมป หนึ่ง มีคุณครูเป็นผู้นำด้วยว่า เกณฑ์ก็จะมีแต่ละห้องก็จะมีคุณครู อันนี้นั่งอยู่นี่คือกองเชียร์นะฮะนี่คือกองเชียร์ นี่กองเชียร์ <laughs> นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs>
การสวดมนต์นะคะ คือเป็นของการกุศลวัดบูรพาเนี่ย คือสนับสนุนดีมากเลยค่ะ แล้วการสวดมนต์นี่ดีมากเลยค่ะ เหมือนการฝึกเลยค่ะ แล้ว เออน้องๆนี่สวดมนต์เก่งกันทุกคนเลยค่ะดูเหมือนพวกหนูจะได้ที่สามเลยอะค่ะ
อ๋อมันมั่นใจขนาดไหนคะสวดครั้งนี้ครับมั่นใจขนาดไหนคะ
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยเลยเต็มร้อยเลย ค่ะ
วันมาฆบูชาได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็ได้สวดมนต์ค่ะ ได้ประโยชน์ก็คือได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ของได้รู้เรื่องของพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่สวดมนต์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะการสวดเพื่อนๆพร้อมเพรียงกันดีไหมคะ
พร้อมเพรียงกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
มันมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
โอ้รางวัลเป็นพันชนะมาเป็นพันชนะ
ไม่รู้ค่ะ
สมมติว่าสมมติว่าถ้าได้ที่หนึ่งไปรางวัลจะไปทำอย่างไรครับเนี่ย
เอาไป เอาไปบริจาคค่ะ
เอาไปบริจาคหรือไปทำอะไรครับ
สนับสนุน ให้แก้ต่อ
อันนี้เป็นทีมต่อไปกำลังจะมาสวดต่อนะครับเนี่ย
สามสี่ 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 ซ้ายสี่สิบห้าองศา ทำความเคารพ ลง ขวาสี่สิบห้าองศา ทำความเคารพ ลง สามสี่
ก็เป็นการฝึกมารยาทชาวพุทธไปด้วยนะครับ
สี่
ก็เป็นการฝึกมารยาทชาวพุทธไปด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะคุณนะลูก
ขอพิจารณาตัวหรือภาษา ไทย จตุรงค์ วัน มหา
ส